ที่จะขึ้นนะครับหมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้านะครับสังเกต สีของตัวว่าวนะครับเป็น พระนะครับวัดแจ้งสมรทศห้วยราช
คุณธนวกฤษนะครับเห็นไหม ธนวกฤษนะครับพร้อมยังครับ
โอ้โหคล้ายๆสบงพระเลย
เลยครับ
ไปแล้วครับสบงพระ
ยังครับ ครับ ตัวตีสิบห้าครับสี่ห้าครับ เดี๋ยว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 หางอ่าระวังหาง ครับสีม่วงนะครับ หมายสี่ห้านะครับสี่ห้า พร้อมนะครับพร้อมขึ้นเลยครับ ไป
ไป
หมายเลขสี่ห้า
โอ้เสียงเอก เอกแบบ โอ้โหนั่งร้านครับระวังด้วยครับโอ้โห
โอ้ยลมแรง
ลมแรงนะครับระวังระวังด้วย
นะครับ ของชาวว่าวระมัดระวังด้วยนะครับมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าครับพี่น้อง มีใครไหมเจ็บ ปลอดภัยทุกคนนะครับปลอดภัยทุกคนนะครับ เสียหายตรงนางร้านนิดเดียวนะครับ
ลมแรงมาก
โอ้ลมแรงลมแรงพี่น้อง ต้องระมัดระวังนะครับลม พี่น้องชาวบ้านที่ผูกเอาจักนะครับ
เป็นไปได้นะครับ
อันนี้พร้อมยังครับว่าตอนนี้พร้อมยัง หมายเลขอะไรเนี่ย
เป็นไปได้ก็ อย่าอย่าเพิ่งเอาเอกยักษ์
ตัวต่อไปครับ
ขึ้น
หมายเลขห้าหนึ่ง
ไป โอ้หางพันกันนิดนึงนะครับ
หมายเลขห้าหนึ่งเสียงสนูว่าวเหมือน
เป็น
เหมือนเขาชวา
ลวดลายนี่เป็นรถแข่งนะครับ MotoGP
ตัวเล็กไหม ให้พร้อมวิ่งบ้างครับ อันนี้เลขอะไรครับนี่ ฮะ
ว่าวเยอะมากครับปีนี้
ครับ หมายเลขหนึ่งสี่ครับที่จะขึ้นสู่ท้องฟ้าหมายเลขหนึ่งสี่
ศึกษา
ไป
ราชภัฏบุรีรัมย์
หมายเลขหนึ่งสี่
โอ้โหหางสวยงามมากครับ เสียงแอกก้องกังวาน
ครับหมายเลขต่อไปครับได้แก่หมายเลขยี่สิบสาม เลขสองสามกำลังจะขึ้นครับเมื่อสักครู่ไว้เลขยี่สิบ
จากค่ายภาควิชาศิลปศึกษาราชภัฏบุรีรัมย์ครับ
หมายเลขยี่สิบสามพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมปล่อยแล้วครับ
โอ้โห
โอ้เล่นตัวแรงระวังครับระวังด้วยนะครับ
ลมกระชาก
โอ้ยเจอลมแรงนะครับว้าย ว้ายถอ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 ยว้าวว้าว
เอาระวังครับระวัง
โอ้ อ่า มาเล่นเล่นลีลาใส่อ่ะเหมือนว่าวจุฬาเลยนะ
โอ้ยครับโอ้ย เล่นลมจนได้ โอ้โห
ด็อกเตอร์พามา ปีกหัก เดี๋ยวลำตรงนี้ทั้งหมดเลย โอ้ยังไม่พร้อมขึ้นครับ อ่าเดี๋ยว ทางไหนฝั่งตะวันตกบ้าง อันนี้พร้อมนะ หมายเลขอะไรไหนเดี๋ยวดู เอ้าเมื่อกี้อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว